ใส่ท่อไว้ให้ <laughs> ใช่
อยู่ตรงนี้เหรอ อ๋อ
ท่อสวมไว้
อ๋อท่อมันอยู่ตรงนี้เหรอ
บ่อที่ผม
อืม ยังว่าไม่อยู่ตรงไหน
<laughs> ใส่ท่อไว้ให้แล้ว
อืมเจ้าของยังไม่รู้เลยเจ้าของอ่ะของที่ก็ยังไม่รู้เลยว่าอยู่ตรงไหน
แล้ว หาบ่อไม่เจอ
อืม
เราหาให้ได้ครับ แต่ว่าต้องเป็นพื้นดิน
อืม
<laughs> พื้นดินเท่านั้นหาได้
พื้นลูกรังก็ไม่ไหวเนาะ
พื้นดินแล้วถ้าเทปูนแล้วก็ ลำบากหน่อย
อืม
อันนี้เราหาในท่อได้ เคสนี้หาบ่อไม่เจอครับ
อืม
ก็ตอนนี้ผมก็เจาะหาบ่อให้แล้วนะครับแล้วก็ เอาท่อใส่ไว้ให้ เอาท่อใส่ไว้ให้ วิธีง่ายๆครับเราดูถ้าหาบ่อไม่เจอนะครับ ถ้าบ่อหายหาบ่อไม่เจอ ก็มาเปิดที่โถส้วมนะครับ เรามาเจาะเปิดที่โถส้วมเราจะเห็นท่อ ที่กล้องมองไม่เห็น ก็จะเห็นว่าท่อมันไปทางไหนนะครับ ก็จะเดาทางได้ง่าย สำหรับ เคสนี้มันเป็นเขาบอกว่าเป็นบ้านเช่าครับ เขามาอยู่ใหม่แล้วไม่รู้ว่าบ่อตรงไหน นี้เราก็มาเปิดที่หัวแล้วก็ ดูท่อดูทิศทางท่อแล้วก็ไปเจาะข้างนอกนะครับ ท่อก็ดูดเรียบร้อยแล้วก็ ใส่ท่อต่อท่อขึ้นไว้ให้เนี่ยนะครับเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรข้างนอกก็ใส่ ท่อไว้ ข้างในแล้วก็ วางโถไว้แล้วก็ปูนโอบรอบ เรียบร้อย ง่ายๆครับ สำหรับบ้านที่บ่อหายบ่อไม่เจอบ่อหรือว่าเจ้าของบ้านเก่าไม่อยู่ หายได้แต่ย้ำต้องเป็นพื้นดินเท่านั้นนะครับ พื้นปูนถ้าเทปูนแล้วไม่ได้ครับ เทปูนแล้วหายากลำบาก ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับข้างนอกก็เรียบร้อยแล้วดูดเรียบร้อย ดูดให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ท่อ ก็หาอะไรครอบไว้ก็ ครั้งต่อไปก็ดูดง่ายแล้ว หาครอบ หาอะไรครอบไว้จบ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับผมนำเสนอ ครับวันนี้ สวัสดีครับ